สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินอาหารเซเว่นกันนะคะ มีข้าว
โอ้ยหน้าแม่ไปไหนนะ
มีสาหร่าย มีไข่กุ้ง แล้วก็มีหมึกกรุบจ้า มาเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราก็จะแกะหมึกกรุบลงก่อน อันนี้เห็นเขาทำกินกันน่าอร่อยดีก็เลยอยากลองนะคะ อันนั้นแม่ขอช้อนหน่อยเร็ว นี่นะคะ เราแกะไข่กุ้งก่อน ไม่ออกยากจัง
โอ้ เอามาแกะเองเลย
เดี๋ยว
ทุกคนค่ะสามารถเอาไปทำตามได้นะคะ
นี่อันนี้ไข่กุ้ง ลองได้นะคะ เราก็อยากลอง นี่นะคะ ไข่กุ้ง เราก็จะเทลงไปเลยค่ะ เทไข่กุ้งลงไปนะคะ อร่อย
ขอชิมหน่อย
ต่อไปเราก็จะใส่หมึกกรุบลงไปนะคะ ใส่หมึกกรุบลงไปเลยค่ะ
ไม่อยากใส่เยอะนะมันเผ็ด ใส่หมดเลยเหรอ
ใช่ ไม่เผ็ดหรอก
เดี๋ยวสักซองสองซอง
ไม่ใส่หมดเลย มันค่อยจะตามสูตร อย่างละห่อเป๊ะ
โอ้
ๆนี่นะคะ ใส่หมึกกรุบลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หมดยัง
น่าไปกิน
เอามาใส่
โอ้
นี่นะคะ ใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ ไข่ต้ม นี่นะคะ เราก็จะใส่ไข่ต้มลง ปอกเปลือก
โอ้
ได้เก็บขยะลงในถุง
แม่เทไม่หมดนะ
ลองดูซิมันจะอร่อยไหม นี่นะคะ ไข่ต้มใส่ลงไปเลย ใส่ไข่ต้มลงไปเลย เราใส่มายองเนสไหมอ่ะ
ข้าว ไม่ แต่เขาไม่ใส่
ไข่ใส่หมดเลยเหรอ แค่นี้แหละ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
มีสาหร่ายด้วยค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป ใส่ในข้าวเลยนะคะข้าวสวย นี่นะคะ แล้วเราก็จะตักใส่แบบนี้เลยค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไหนเราลองมาชิมดูซิ มันจะเป็นยังไง นี่นะคะ สาหร่าย นี่จ้าสาหร่าย มาลองห่อดูซิจะอร่อยไหมเอ่ย อันนี้เราก็คลุกๆๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะห่อแบบนี้ นี่นะคะ อร่อยมาก ไปลองชิมนะคะ ไปลองทำดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ นี่นะคะ มันก็จะห่อแบบนี้ อร่อยมาก เดี๋ยวให้น้องอันดาลองชิมดูบ้างนะคะ เป็นไงบ้างไหนคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ ให้อันดาลองชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนเอาไปทำตามได้นะ นี่เลย อร่อย
อร่อยไหม อร่อยมากเลย
มันกรุบๆด้วยอ่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะนี่นะ
อร่อยอ่ะ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ